สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cb.me วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะ ก่อนที่จะเข้ารายการค่ะ อาจารย์รักษ์ขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ที่ได้กดไลค์กดแชร์ให้กับทางรายการนะคะ เอาละค่ะมาถึงช่วงของการพยากรณ์ดวงชะตากันสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันอังคารแล้วก็วันพุธวันนี้ค่ะจะทำอะไรนะ หรือคุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้ คุณหวังอะไรไว้ วันนี้จะประสบความสำเร็จด้วยดีเลยทีเดียว เรียกว่าชีวิตดีๆนะคะราบรื่น แต่ในเรื่องของการเดินทางตรงนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีการสับเพร่าในเรื่องเงินทอง มันจะทำให้เกิดการตกหล่นเสียหายได้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันจันทร์ค่ะ วันนี้ถ้าคุณมีการติดต่อเรื่องเงินทองนะ เตือนเลยค่ะ จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการถูกผูกมัดให้เป็นภาระระยะยาวนะคะ หรือในเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ย มันหากคุณเนี่ยไม่รอบคอบพอนะคะ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้ แต่ดวงคุณจะดีในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานสำหรับสีมงคลวันนี้ให้ใช้สีฟ้าสีน้ำเงินสีครีมแล้วก็สีน้ำตาลอ่อน แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่จะอยู่กับเราในรอบสัปดาห์นี้ให้ทุกท่านไปสักการะบูชาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลเนี่ยนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้จะมีหลวงปู่ทวด องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระพิฆเนศแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วเครื่องประดับเสริมดวงนะคะ ที่จะเป็นเครื่องประดับที่จะเหนี่ยวทรัพย์เหนี่ยวโชคให้กับเราเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเงินค่ะ เพชรนิลแล้วก็คริสตัล คนที่เกิดในวันนี้นะคะ หรือเกิดในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ หากเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะ เน้นค่ะในเรื่องของการฝังลูกนิมิตนะทำบุญลงศพค่ะ อันที่สองตรงเนี้ยจะทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้ว ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ยังแข็งแรงด้วย รวมถึงนะมันจะมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงาน ทีนี้อาหารเนี่ยถ้าเราจะใส่บาตรก็ดีทำบุญเลี้ยงพระถวายสังฆทานเนี่ยจะต้องมีส่วนผสมของสับปะรดค่ะ จะเป็นแกงคั่วสับปะรดก็ได้นะคะ หรือน้ำผลไม้ที่เป็นรสสับปะรดก็ได้ สับปะรดกวนนะคะ หรืออื่นๆก็ได้นะคะ ที่เป็นกับข้าวของเราเนี่ย อันนี้จะเป็นเคล็ดนะ เราจะทำอะไรเราจะมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลค่ะ กระแสของการเงินเนี่ยมันก็จะมาเรียกว่าหลากหลายเส้นทางเลยทีเดียวละนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นช่องทางของความร่ำรวย เพื่อสร้างอนาคตให้กับตัวเอง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเมื่อวานกันค่ะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 603 ก็ 57 ค่ะ รอบนี้จะเน้นเลข 7 เข้ามาในหลักหน่วยล่าง แล้วตัวเน้นอีกตัวหนึ่งค่ะ คือเลข 5 ก็เข้ามาในหลัก 10 ล่างด้วยเช่นกัน แล้วในชุดวินนะคะ ก็เข้ามา 2 ตัวล่างตรงๆเลยก็คือเลข 57 ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 755 แล้วก็ 82 รอบนี้ค่ะเป็นรอบที่ออกเลขเบิ้ลนะ แล้วก็เลขเบิ้ลตรงนี้ค่ะ ที่อาจารย์รักษ์เน้นไว้คือเลข 5 เนี่ยนะคะ ก็เข้ามาทั้งหลัก 10 บนแล้วก็หลักหน่วยบน มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ค่ะ ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 4 เลข 5 เลข 8 เลข 9 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 4 ชุดจับคู่ 60 61 62 63 67 04 14 24 34 74 แล้วในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 4 เลข 5 เลข 8 เลข 9 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 4 ชุดจับคู่ 10 12 13 15 19 04 24 34 54 94 ส่วนในรอบ 19.30 ด.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 7 เลข 1 เลข 6 เลข 4 เน้นไปที่เลข 8 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 80 82 83 85 89 07 27 37 57 97 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพุธเลยนะคะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะ ให้หมั่นทำทานบ่อยๆนะคะ อานิสงส์จะทำให้เรามีโชคลาภค่ะ พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ